เมื่อผมถูกพาตัวไปดัดแปลงให้กลายเป็น Speaker Man เพื่อมาเป็นกำลังเสริมต่อสู้กับ Skibidi Toilet จะชนะหรือไม่ไปดูกันเลย
สวัสดีครับ ผมนักมายากลอันดับหนึ่งของโลก และเป็นนักสะกดจิตได้ด้วย ไม่เชื่อคุณลองทำตามดูสิ มองหน้าผมสิ คุณต้องยกมือขึ้นแล้วทำตามผม ยกมือขึ้นมา นั่นแหละยังไม่ยกขึ้นมาอีก ยกมือขึ้นมาแล้วใช่ไหมทำตามนะครับ ใช้นิ้วไหนก็ได้ กดเลย กด Subscribe และกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย
เฮ้ยงานเยอะจังเลยต้องรีบส่งพรุ่งนี้จะทันไหมเนี่ยฮะเราจดก่อนจดก่อนอะไรเนี่ยทำยังไงเนี่ยโอ้ยไม่รู้เรื่องเลยแล้วใครกดกิ่งหน้าบ้านเนี่ยฮะใครกดกิ่งโอ้ยดึกขนาดนี้ยังมีใครมาอีกเนี่ยฮะตอนกลางคืนใครมาอย่ากดกิ่งเอ้าเดลกับกุ๊กมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย เดลใครกดกิ่งหน้าบ้านใครกดกิ่ง
ฮะ เอ้าพี่ก็ไปดูแล
โอ้ยหยุด
ไหนไหนไหนใครมาหน้าบ้านนักหนา
เอ้า
สวัสดีครับ
ใครเนี่ย คุณคือใครทำไมมีทีวีอยู่บนหัว
ผมคือทีวีแมนผมคือทีวีแมนครับผม
ครับแล้วคุณมากดกิ่งหน้าบ้านผมทำไมคุณมีอะไร
ผมมาทำแบบสำรวจครับ
ฮะเอาเฮ้ยใครเอายายให้เข้าบ้านเดี๋ยว
ใครเนี่ย
เฮ้ยคุณ
นั่งเก้าอี้ก่อนครับนั่งเก้าอี้ก่อนครับ
มีอะไรกันนะ
บ้านผมออกไป
นั่งเก้าอี้ก่อนครับ
ออกไปไม่เอาคุณ
ผมบอกให้นั่งเก้าอี้ก่อน
เฮ้ย
จะนั่งไม่
ผมแจ้งต
เออ
นั่ง
เออ
ำรวจนะ
ไปนั่งไปนั่งดีเดียว
แจ้งตำรวจนะ
นั่ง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 
บุกรุกนะ
ผมว่าไม่ดีผมว่าไม่ดีแล้ว
นั่งก็นั่ง พี่นนท์มานั่งเร็ว
ไปนั่งสิคุณเอออย่าดื้อ
ไม่ คุณที่บ้านผมคุณบุกรุกนะ
ผมมาทำแบบสำรวจ
อะไร
คน
ไม่แต่คุณน่ะมาบ้านผมทำไมคุณออกไปใครย้ายให้เข้า
ผมจะถามแค่คุณเสื้อแดง ผมบอกผมมาทำแบบสำรวจเดี๋ยวผมก็จะกลับแล้วเนี่ย
โอ้จะใครย้ายให้เข้าบ้านวะอะไรครับ
อ่าคุณชื่ออะไร
ผมคุณไหนมี3คนครับมี3คนน่ะ
คุณเนี่ยอยู่ด้านหน้าผมเนี่ย
ชื่อนนท์ครับ
โหดจังวะ
ปกติออกกำลังกายบ่อยไหม
ออกกำลังกายฮะออกกำลังกายไหมหรอก็ออกนะครับแต่ไม่ได้บ่อยมากครับแบบอาทิตย์ละ 3-4 ครั้งครับ
กินข้าวกับอะไร
ไม่ข้อมูลอะไรนะถามทำไมเนี่ยทำไมไม่ถามคนเนี่ย2คนน่ะ
ก็ผมจะถามคุณนะ
ผม กินซุกี้ครับหมูกระทะด้วย
เมื่อเช้าขี้เป็นยังไง
ขี้อันนี้เริ่มไม่ใช่แล้วแปลกๆแล้วนี่ค่ะเมื่อเช้าไม่ได้ขี้ครับ
แล้วขี้ครั้งล่าสุดเมื่อไหร่
โอ้อาทิตย์ที่แล้วเลยครับ
แล้วขี้ลักษณะเป็นยังไงครับ
เป็นสี่เหลี่ยมนะครับเป็นสี่เหลี่ยมเลยเหมือนห้องแบบ
ขี้สี่เหลี่ยม
ใช่ครับ
โอเค
นี่คุณบ้าปะเนี่ย
แล้วคุณเคยกินขี้ไหม
ไม่เคยคุณบ้าปะเนี่ยทีวีไม่อะไรเนี่ยเอ้ยไล่เขาออกไปเถอะทุกคน
เออผมว่าเราไล่เขาไปดีกว่าไหมเนี่ย
เฮ้ยคุณ
โอ้ยคุณใจเย็นๆคำถามครั้งสุดท้ายของคุณ
อะไรเนี่ย
อ่ะ
คุณเคยต่อสู้ไหม
เคยต่อสู้ไหม ไม่เคยนะครับแต่ว่าแบบถ้าสู้กับโจรอะไรเงี้ยอาจจะได้โจรอะได้นะครับโจรอะ
ข้างหน้านี่ใช่ไหมเนี่ย
โอเคครับ
หมดยังครับ
คุณชื่ออะไรครับ
โชคดีแล้วกัน
ชื่อกุ๊กค่ะ โอ้อ้าว
ผมหนีดีกว่าผมไปแล้ว
ชื่อเล่นอะไรครับ
อ้าว ชื่อกุ๊กไงคะ
ทำกับข้าวเป็นไหมครับ
ไม่เป็นค่ะ
ผมว่าแปลกๆแฮะเฮ้ยเดี๋ยว
เอออะไรเนี่ย
แล้ว
ปล่อยให้เขาคุยกันไปเถอะอะไรก็ไม่รู้
เออผมไป
เอ้า
อาบน้ำเป็นไหมครับ
ดีกว่า
แปลกมาก คุยกันต่อเลยคุณจะถามอะไรเฮ้ย
และเยี่ยวสีอะไรครับ
เดล
เฮ้ยครับ
เขาทีวีแมนมาสัมภาษณ์อะไรอะมาแบบสอบถามแล้วก็ไม่รู้ว่าขี้สิบ้า
ทำไมพี่ เออบ้ามาบุกบ้านด้วยอะไรเนี่ย
ไม่รู้อะแต่ว่าพี่ว่านะเขาถามกุ๊กเสร็จเขาต้องถามเดลแน่เลยจริง
ผมไปแอบในไหนได้บ้างเนี่ย
คุณผู้ชายครับ
เอา
เฮ้ย
ชื่อเล่นอะไรครับ
มาแล้วมาจริงด้วยเออชื่อเดลครับ
คุณทอดไข่เป็นไหมครับ
นี่กุ๊ก
ทอดไข่เหรอครับ
คุยเสร็จแล้วเหรอ
ผมคิดว่าไม่น่าเป็นนะครับ
แล้วปลูกผักเป็นไหมครับ
เฮ้ยคุณออกบ้านไปเถอะ
ปลูกผักเหรอโอ้โฮอันนี้ยากมากเลยนะครับ
เฮ้ย
เอาคุณปลูกต้นไม้เป็นไหมครับ
ต้นไม้ไม่น่าเป็นนะ
เฮ้ย เฮ้ย
แล้วคุณขับรถเป็นไหมครับ
คุณ
ขับรถเป็นครับ
อะไร
ออกไปได้แล้ว
แป๊บนึงผมขอทำแบบสำรวจของมหาวิทยาลัยอาชมูสอาซัมบาลัมบาวา
อ่ะรีบถามเร็ว เอาเร็วเร็วเร็วคุณรีบถามเร็วเร็วคุณรีบกลับไปเลย
เร็วเร็วสิ
เร็วๆๆๆๆๆ
แล้วคุณปกตินี่คุณเดินกี่ก้าวครับ
ปกติเดินประมาณ 0.59 ต่อวันครับ
โอ้ยไปสักทีเถอะ
อ๋อโอเคครับแล้วคุณหายใจกี่ครั้งเนี่ยต่อหนึ่งวินาที
แปลกแฮะ
หายใจประมาณ8ครั้งต่อวันครับ
อ๋อโอเคแล้วคุณกระพริบตาบ่อยไหมเนี่ย
ไร้สาระอะไรเนี่ยคุณไร้สาระ
พริบตาประมาณ 28,598 ครั้งต่อวันครับ
แป๊บนึงแป๊บนึงคุณผมถามนอกเรื่องได้ไหมคุณเอาไปทำอะไรเนี่ย
เป็นแบบสำรวจสำหรับ
โอเคครับเข้าใจแล้ว
สถิติส่วนตัวครับผม
ครบแล้วเนาะครบแล้วเนาะไปได้เลยครับ
แบบสำรวจอะไรวะเนี่ยพี่ไปได้แล้วยังเนี่ย
โอเคครับผมนะผมขอตัวก่อนนะครับแป๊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 บ
ดึกแล้วครับ
โอ้
นึงครับแป๊บนึงครับ
อะอะไรอีกอ่ะ
เออ อะไรอีก
คุณกินน้ำลายบ่อยไหมครับ
ไม่กลืนครับเป็นคนไม่กลืนน้ำลาย
แล้วคุณขยับนิ้วบ่อยไหมครับ
เฮ้ยคำถามสุดท้ายแล้วไม่ใช่หรอ
โอ๊ยไหนบอกคำถามสุดท้ายแล้วไป
เฮ้ยไปได้แล้ว
ไปไปไปเดี๋ยวไปส่งไปไป
ไปได้แล้ว
อ้าว
ได้แล้ว
อะไรเนี่ยแล้วผมจะทำวิจัยส่งวิทยาลัยอาชบออา
ไป
โอ้ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วไปๆๆถามคนอื่น
เปิด มานี่ครับไปไป
ไปไป
บ้านอื่นก็
ไปดึก
ไปไปไป
มีไปๆๆๆๆๆๆ
แล้วครับ
คุณพอจะมีญาติหรืออะไรไหมครับแถวๆนี้
ไปครับไปไปไป
ไปไป
โอ้ไป นั่นน่ะข้างบ้านน่ะมีหมดเลยไป
เอ้ยพี่นอนแล้วทุกคนไม่รู้ว่ามันคืออะไรเกิดอะไรขึ้นไม่รู้แต่นอนแล้วเจอกัน
อะไรอะไร
กุ๊กกุ๊กอยู่ด้วยกุ๊ก
แปลกจังเลยอยู่ๆก็มีทีวีเมนมาถามข้อมูลแล้วก็ไม่รู้เอาไปสืบอะไรหรือเปล่าเนี่ยฮะไงนอนดีกว่าเรา
โอ้ย
โอ้ย
พี่นนท์
โอ้ยใครเรียกแต่เช้าเลยเนี่ย
พี่นนท์อยู่ไหนเนี่ย
เพิ่งตื่น
เออมันมีจดหมายมาส่งอะเขามาส่งให้พี่อะ
จดหมายอะไรหรอพี่ไม่ได้สั่งอะไรนะใครสั่งจดหมายฮะจดหมายอะไรจดหมายอะไร
ไม่รู้อะผมยังไม่ได้เปิดเลย ฮะ พี่ลองลงไปดูอะมันมีคนส่งจดหมายมาให้พี่อะ
เนี่ย อะไรอ่ะขอเชิญคุณนนท์ไปที่สำนักงานของนักวิทยาศาสตร์โจฮะนักวิทยาศาสตร์โจคนไหนวะเฮ้ยทุกคน
หือว่า
รู้จักนักวิทยาศาสตร์โจไหมดังไหม
ใครอะกุ๊กหาข้อมูลสิใครเนี่ย
ใครอ่ะเอา
เขาบอกให้พี่ไปสำนักงานของนักวิทยาศาสตร์โจอ่ะ
เจ้าของเบาหวานหรือเปล่าวะ
เฮ้ย จดหมายลูกโซ่เปล่าเนี่ย
ไม่รู้ว่าเดี๋ยวพี่หาข้อมูลเองพี่น่าจะไปเองได้โอเคงั้น
เออหรือเปล่า
จะไปจริงเหรอ
เดี๋ยวไปสำนักงานไม่รู้ว่าโดนเรียกไปอ่ะทำไมไม่มีเดียวกับกุ๊กอ่ะไปแล้วทุกคนเจอกันเดี๋ยวมา
นั่นดิ โอเคพี่
บ๊ายบายพี่
เจอกันครับ
เอออยู่ๆได้ไปสำนักงานเลยเนี่ยขับรถไปมันน่าแบบชื่อคุ้นๆอยู่น่าจะไปทางนี้มั้งนะเดี๋ยวขับรถไปก่อน ตรงนี้หรือเปล่านะมันเป็นสำนักงานอะไรเนี่ยสูงจังเลยโอ้มีรถจอดด้วยแฮะ เดี๋ยวเราจอดรถตรงนี้แล้วกัน ตรงนี้อ๋อไม่ใช่อ๋อทางขึ้นอยู่นี่ โอ้ ทำไมมันสวยจังเลยตึกนี้เข้าได้เลยปะเนี่ยเฮ้ย TV Man นี่ เฮ้ยคุณ TV Man คุณ
เออเสี่ยวคุณ
เอ้าทำไมหน้าเป็นไงน่ะ
เอ้า คุณมาแล้วเหรอ
คุณเศร้าอะไรเนี่ย
โอ้ผมเพิ่งทะเลาะกับแฟนของผมมา
โอ้ยคุณผมมาแล้วผมได้จดหมายเนี่ย
อ้าวเหรอโอเค
อะไรนักวิทยาศาสตร์โจใครคือนักวิทยาศาสตร์โจ
ตามผมมาครับตามผมมา
โอ้ว่าแต่ที่นี่มันคืออะไรเหรอครับเนี่ยสำนักงานอะไรอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะ
สำนักงานทีวีแมน
ห้องน้ำ ฮะ มีไว้ทำไมครับ
อ่าเดี๋ยวคุณก็รู้
ขึ้นมาโอ้
โอ้สวัสดีครับ
โอ้ มีคนอยู่ด้วยแฮะ
อันนี้ คุณคงจะเป็นคนที่นักวิทยาศาสตร์เชิญมาสินะ
ใช่ครับโอ้พวกคุณทำงานอยู่เหรอโอ้
ใช่ครับ
โอ้สวยสุดยอดโอ้เดินเล่นได้ไหมเนี่ยทำไมมันสวยจังเลยอ่ะอ้าวตกลงคุณยังไม่หายเศร้าเหรอ
ไม่
ทางไหนอะทางไหนครับโอ้หูเดินเล่นกันโอ้โหของอาหาร แครอทขนมปังกินได้ไหม คุณดูไม่มีความสุขนะคุณพาผมไปเถอะไหนนักวิทยาศาสตร์โจอะไรอะ
นักวิทยาศาสตร์โจเหรอ
ไอโจอยู่ไหน
ตามผมมาครับ
เอ้าทำไมลงไปชั้นล่างล่ะครับแล้วคุณพาผมกลับมาที่เดิมทำไม
เออผมขอโทษทีผมเศร้าแล้วผมสมองเบลอ
คุณเป็นไรเนี่ย
<coughs>
อ่ะเฮ้ยคนมีคนด้วย
นี่คือคนที่อยากเจอคุณ
โอ้ย
อ่า
คุณไปเถอะคุณเศร้าอะไรเนี่ยอ้าว
อ้าว อ้าว มาแล้วเหรอ
คุณเรียกผมใช่ไหมผมนั่งก่อนได้ไหม
อ่า ใช่
คุณคือนักวิทยาศาสตร์โจใช่ไหม
ใช่ฉันคือนักวิทยาศาสตร์โจ
คุณเรียกผมมาทำไม
ก็จากที่ส่งเจ้าทีวีแมนไปสำรวจแล้วมันมาทำไมน่ะ
ไอตัวนั้นเหรอที่ไม่มา
ใช่ตัวนั้นแหละ
เมื่อวานผมนึกว่าโรคจิตเขามาสำรวจอะ ครับ
คุณมีคุณสมบัติในการจะกลายเป็น Speaker Man
บ้าไปนะคุณจะให้ผมเป็น Speaker Man
ไม่บ้าหรอกเพราะตอนนี้เราขาดแคลนคนที่จะมาช่วยพวกทีวีแมนอ่ะ
TV Man มันกากขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็ดูสภาพตัวนั้นสิ
โอ้ยครับผมเข้าใจ
เราก็จะส่งนายไปช่วยพวกมันกำจัด Skibidi Toilet ตอนนี้มันกำลังระบาดอยู่อะฉันมีวิธีทำเปลี่ยนร่างนาย
แต่ผมเป็นคนนะ ฮะไม่เอาไม่เปลี่ยนผมไม่อยากเป็น Speaker Man คุณบ้าปะเนี่ยเอาแล้วผมต้องสู้กับไอ้โถส้วมเหรอ
เปลี่ยน เราต้องการกำลังเสริม ใช่
ไม่เปลี่ยนไม่เอาไม่เอาไม่เอาผมไม่เป็น
เฮ้ยทุกคนมาช่วยจับมันดิ
ไม่เฮ้ยบ้าปะเนี่ยไม่เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหนีเฮ้ยอย่า
อย่าหนีอย่าหนี จับมันจับมันจับมัน
เฮ้ย อย่าผมอย่าทำร้ายผมอย่าทำร้ายอย่าหยุดหยุดผมยอมก็ได้ไหนคุณจะพาผมไปไหน
มามาตามฉันมา
อย่าทำร้ายผม
ไม่ทำร้ายหรอก
โอ้ยแล้วคุณพาผมไปไหนเนี่ย
อันนี้ จะพาไปห้องแลบน่ะเออแล้วว่าแต่เมื่อวานมาถามอะไรนายบ้าง
ถามเหรอ
อ่า
ขอ สงสัยเลยหน่อยครับคุณให้ผมไปแบบคุณเรียกพวกนั้นไปถามใช่ไหม
ใช่
อะไรถามขี้สีอะไรขี้เป็นไงอะไรของมันนี่คือ
ฮะ
คุณสมบัติของ Speaker Man เนี่ยเฮ้ยคุณถามผมทำไมเมื่อคืนขี้สีอะไรถามด้วยเยี่ยวสีไปไหนนะแต่ไม่ได้ถามผมนะนั่นแหละ
ฉัน อันนั้นมันไม่เกี่ยวนะฉัน
กินข้าวกับอะไรทำไข่เจียวเป็นไหมอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
อันนั้นไม่น่าเกี่ยวนะฉันให้มาถามแค่นายออกกำลังกายหรือเปล่ากินข้าว
เอาเถอะครับเอาเถอะครับเอาคุณจะทำอะไรผม
กินข้าวครบเปล่าเคยต่อสู้ไหม
มันเจ็บไหมคุณจะไม่ทำอะไรผมใช่ไหม
มา ไม่เจ็บหรอกนี่ยืนตรงนี้
ทำไมอ่ะ
ฮึบ
ฮะ
หลบหลบไปจากตรงนั้นนะ
หลบอะไรอ่ะโอ้ยโอ้ยอะไรอ่ะฮะ อะไรครับเนี่ย
ก็เป็นห้องแลบฉันอะลงมาดิ
ฮะห้องแลบอะไรอ่ะ
นี่
เอ๊ะคุณจะทำอะไรผมฮะอะไรอ่ะ คุณจะทำอะไรผมอะไรอ่ะ
ก็จะเปลี่ยนนะก็จะเปลี่ยนนายเป็น Speaker Man ไง
เปลี่ยนยังไงไม่ผมไม่อยากเป็นในเนี่ยหรอ
ในการ แบบนะ ใช่
ไม่เอาผมไม่อยากเข้าเฮ้ย
เข้าไปเข้าไป
ไม่
เข้าไป
ผมจะกลับเป็นคนได้ไหมถามแค่นี้ก่อน
ได้
ได้แน่นะ
แน่
มีเงินให้ไหมถ้ามีเงินโอเคผมยอมได้แน่นะ
มี ได้
โอเคคุณจะทำอะไรผมก็ทำแต่อย่าให้ผมตายอ่ะ
โอเคแป๊บนึง
เฮ้ยคุณจะทำอะไรผมเนี่ย
ขอเตรียมยากัน
โอ้ยคุณผมหายใจไม่ออกโอ้ยโอ้ยแล้ว
แป๊บนึงนะ
จะตายแล้วจะตายแล้ว
มากดกดปึ๊บกดแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวโอ้ย
โอ้ในที่สุดการทดลองก็สำเร็จ
ฮะ โอ้ผมเป็น Speaker Man โอ้ยทำไมโอ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยคุณไอ้โจไอ้นักวิทยาศาสตร์โจคุณทำอะไรผม
ไม่ใช่ อ๋อ ก็ทดลองในเปลี่ยนมวลสารในร่างกายในให้กลายเป็น Speaker Man
โอ้ยแล้วผมพอผมเป็น Speaker Man ผมก็ต้องไปจัดการพวก Skibidi ใช่ไหมเฮ้ยมันแล้วไม่มีพลังอะไรบ้างเนี่ยได้มีปืนด้วย
ก็ขึ้นเสียง
ไหนคลื่นเสียงเหรอครับ
ด็อกเตอร์เสร็จแล้วหรือยั
ฮึบ โอ้ย
ง
คลื่นเสียง อุ้ยคุณ
อุ้ย
ไอ้โจผมใช้นี่ได้ด้วยเฮ้ยโจ
เรียกดีๆเรียกดีๆดิเรียกดีๆดิ
เอ้ยด็อกเตอร์เสร็จแล้วหรือยังเนี่ย
ด็อกเตอร์โจผมใช้พลังได้ด้วย
โอ้ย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 
อุ้ย ขอโทษครับ
ด็อกเตอร์
โอ้ใครเรียกอะไรอ่ะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วแป๊บนึงสิ
เอ้ย
อ๋อ
โอ้ยเป็นไร
นี่
มาเด้อ้าวได้ใครเนี่ยสปีกเกอร์แมน
นี่ไง อ๋อก็คุณเรียกให้ผมกลายเป็น Speaker Man เนี่ยไหมคุณไปสัมภาษณ์อะไรเนี่ยไม่เกี่ยวกับ Speaker Man เลยฮะ
ก็ผมไม่มีอะไรถามผมไม่มีเมื่อวานผมทะเลาะกับแฟนแต่ตอนนี้ผมคืนดีกับแฟนแล้วผมเลยยิ้มเนี่ยเห็นไหมเนี่ยโอ้ย
แล้วผมกลายเป็น Speaker Man แล้วแต่ พลังผมแรงกว่าคุณไหมเนี่ยคุณไอโจ
โอ้ยคน
ฮะ
พลังใครโหดกว่ากันครับ
ว่า ก็ไม่รู้สิ
เฮ้ยวัดเป้าวัดเป้าวัดเป้า เฮ้ย นี่
โอ้ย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 พอแล้วยอมแล้วยอมแล้ว
ฮะ
อีทำนั้นทำไมเนี่ย
ยอม เขายอมผมโอ้ย
เอ้ย
โอ้ย
ผมยิงไปแค่ทีเดียวเขาบอกยอมแปลว่านายมันอ่อนแอใช่นะทีวีแมนฮึไออ่อน
ใจเย็นใจเย็น เออ มันเก่าแล้วมันเก่าแล้วมันเก่าแล้ว
แปลว่าผมแข็งแรงกว่ามันเหรอ
ก็นายมาใหม่นี่ไอ้นั้นมันอยู่นานแล้ว
โอ้ Speaker Man นี่ดีจริงๆเลยเอ้ยอะไรจะมาขี่คอใช่ไหมนะฮะ
อืมเร็วฉันอยากไปสู้แล้ว
ไป
เอาไปสู้ที่ไหนครับนี่ใครรู้ทางนำทางสิ
อ่าทางเหรอทางนี้
Speaker Man สู้กับโถส้วม Skibidi Toilet ถ้าผมมาคือมันจะเป็นพลังเยอะเลยใช่ไหมเนี่ยพลังอ่ะ
ถูกทางไหมเนี่ย ใช่ใช่
ไปครับไป
นายพามาถูกทางใช่ไหม
พวกคุณตรงนั้นใช่ไหมน่ะ
ใช่ใช่
เร็ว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 ตามมาเร็ว
ไปตีมันไปจัดการมันจัดการมัน
มา ขอลองหน่อยพลังของ Speaker Man นี่
เฮ้ยนายจัดการตัวราชาไปแต่ฉันจัดการตัวผู้หญิง
นี่ เอา นี่โอ้ยอุ้ย
เอ้ยมันโหดเดี๋ยวฉันช่วยแล้วกัน
นี่แน่นี่แน่
เอ้ย
ปึ๊บปึ๊บ
ไอตัวนี้ไปตามไปไอส้วมไอส้วมไอส้วม อุ้ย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 
นี่นี่
อุ้ย
มันตัวใหญ่มากเลย
โอ้ยมีด้านหลังมีด้านหลังมีด้านหลัง
โอ้ย
ระวังไก่
เอ้ย
อ้าวไก่ตายเฮ้ย
นี่
ไก่ฆ่าไก่
ไม่นะ
มันตายยากตายเย็นไม่ไหวเลย ต้องให้ปล่อยพลัง
เฮ้ยช่วย
นั่นไงเลยอีก
ให้ตาย
ด็อกด้วย
ตัวหนึ่ง
ช่วยด็อกด้วยช่วยด็อก
ไหน ไปตายไป ทุกคนหลบไปฉันจัดการเองไปตายไป
เฮ้ย
ผมฆ่า2ตัวเลยผมฆ่า 2ตัว
เก่งแล้ว
ผมปล่อยพลังสุดขีดเป็นไงบ้าง
โอเคดี
Speaker Man
ก็ถือว่าใช้ได้นะ
เป็นไงไอ TV Man ตกกระป๋องไปแล้วไงฮะไอ้กาก
ฉันขอกลับบ้านก่อนนะนาย
ทำไมอ่ะ
โอ้ยนาย พอดีฉันทะเลาะกับแฟนอีกแล้ว
เอากลับ
ไปทะเลาะกันตอนไหนนี่
นั่นกลับผมกลับเลยนะผมไม่อยากกลับเป็นคนแล้วผมอยากเป็นตัวเนี้ย
ครับผม เรื่องของนายแล้วกัน
นั่นผมทำงานกับคุณเลยได้ไหมไอโจ
มาได้
เอ้ย
ได้
ได้
เอ้ยนายเป็นเพื่อนกับฉันได้ไหม
ไม่เว้ยไปแล้วเว้ย